เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota Corolla ครับ Toyota สามห่วงทนหายห่วง สวยๆใสๆตามนี้ครับกับราคาแค่ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองห้องเครื่องสวยสะอาดเดิมๆคันหน้าตะเข็บซ้ายขวาไม่มีรอยชนครับ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นคุ้มๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมีรถสวยราคาถูกเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย สีสันสวยเงางามตามรูปนี่นะครับ เครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี หัวฉีดเกียร์ธรรมดา แอร์ใช้งานได้ปกติครับกุญแจรีโมทด้วยครับภาษีไม่ขาด รีวิวดูกันเรื่อยๆครับรอบๆบอดี้เดิมๆบางๆสวยๆครับรูปทรงสวยๆสปอยเลอร์หลังก็เหลือแค่ข้างๆตามนี้ครับ ตัวกลางไม่อยู่แล้ว แม็กด้วยล้อแม็กภายในอย่างสวยครับ สองหมื่นห้าพัน บาทสวยขนาดนี้เลยนะครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่เมืองลพบุรีครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ